สวัสดีผู้เฒ่าผู้แก่ผู้แสบผู้สาวผู้บ่าวทุกๆคนมาพบมาพ้อกันอีกแล้วจ้าช่อง TheangnaNoi Studio มื้อนี้ก็มาสปอยคือเก่าจ้าแต่บ่มีชื่อเรื่องเด้อให้หมู่เจ้าตั้งชื่อเอาเอง เรื่องเล่าก็มาเริ่มกับหนังที่บ่มีชื่อเรื่องค่ะพี่น้องค่ะเรื่องเล่าเริ่มต้นที่หมาเลี้ยงแกะตัวหนึ่งค่ะพอแต่ตื่นเช้าขึ้นมาสิ่งแรกที่มันสิเหลียวเห็นก็คือแกะค่ะพี่น้องค่ะโตมันเนี่ยก็เหลียวเบิ่งแกะอยู่จังซั่น จนขนแกะยาวค่ะพี่น้องแล้วมันก็ไล่ต้อนแกะขึ้นไปให้ผู้เฒ่าผู้หนึ่งที่นั่งอยู่หน้าผาค่ะพ่อใหญ่ผู้นั้นเล่าก็นั่งอยู่จังซั่นละโดนเติบแล้วค่อยว่าน่ะพอแต่เห็นแกะต้อนแกะขึ้นมาแล้วพ่อใหญ่ก็ใส่ทันทีค่ะ จับกรรไกรขึ้นมาแล้วก็ทำการตัดขนแกะค่ะ พอแต่ตัดขนแกะออกมาได้พ่อใหญ่เองเราก็ใส่ไม้คันเฒ่าแล้วพี่น้องจับขนแกะแล้วก็ลายลายลายหมุนดึกขึ้นไปทั้งฟ้าค่ะกลายเป็นขี้ฟ้าซะแล้วแล้วบ่โดนค่ะฝนก็ตกห่ำย่องย่องย่องโอ้ยพอขนแกะของพ่อใหญ่อันนี้เลยทีเดียวค่ะ มื้อต่อมาค่ะหมาตัวนั้นก็เฮ็ดคือเก่าละพี่น้องต้อนแกะขึ้นไปให้พ่อใหญ่เราตัดขนค่ะและแล้วน่ะนะไม้วิเศษของเราน่ะแล้วก็ใส่ขนแกะขึ้นไปทั้งขี้ฟ้าฝนตกเฮเฮเฮค่ะมื้อนี้ แล้วมื้อต่อมาเองเออหมาตัวนั้นก็เฮ็ดแนวเก่าค่ะหน้าที่มันนั่นละแล้วมื้อนี้เอ้าพ่อใหญ่ก็คือบ่นั่งอยู่หน้าผาว่ะหมาตัวนั้นก็ฟ้าวแล่นเข้าไปในเรือนค่ะพี่น้องก็เห็นพ่อใหญ่นอนอยู่เทิงเตียงสิยังแกงอยู่ หมาตัวนั้นก็นอนเฝ้าโดนเติบค่ะได้ยินเสียงฮ้องของแกะเออหมาตัวนั้นเองเราก็ตื่นแล้วก็แล่นออกมาข้างหน้าบ้านป๊าดเหลียวเห็นต้นไม้ต้นเหล่าเหี่ยวเบิดค่ะบ่พอหนองน้ำที่เคยเป็นหนองน้ำใหญ่เป็นบวกซะแล้วเอ้าตายบ่พอแล้วหมาตัวนั้นก็จักสิเฮ็ดจั่งใดค่ะพยายามดึงแกะขึ้นมาค่ะแล้วก็ถอนขนถอนขน ได้ย่อมนึงพี่น้องพอแต่ดึกขึ้นไปค่ะละลายกลายเป็นอากาศอ่ะมันน้อยโพดซันเดหมาตัวนั้นก็จักสิเฮ็ดจั่งใดค่ะพี่น้องค่ะโอ้ย บ่ไหวแล้วขนแกะเองมันก็สิลอยขึ้นทั้งฟ้าทั้งโตแกะเลย มันที่นี่เราก็คิดวิธีออกอ้าวต้อนแกะเข้าไปในเฮือนซะ เราก็คิดวิธีออกค่ะพี่น้องก็คือต้อนแกะเข้าไปในเฮือนเพื่อบ่ให้แกะมันลอยขึ้นไปค่ะก็สุกแกะเข้าไปในเฮือนอ้าวสุกทีละโตอ่ะกว่าสิได้ทีละโตนี่ก็หลายยากเติบค่ะ โตหมาตัวน้อยค่ะเราก็ต้อนแกะคือเก่านั่นล่ะว่าสิเข้าไปในเฮือน แต่ตอนนั้นน่ะแกะเองก็แล่นเข้าไปในป่าบักเล็บแมวพี่น้องมานี่หมาก็ส่องวับส่องแวบว่ากูสิไปซอยมันดีบ่นะบักเล็บแมวสิหยุมกูบ่ว่าว่าซั่น มันก็เลยถ่ายอยู่ข้างนอกค่ะโดนเติบแกะตัวนั้นแล่นออกมา ขนบ่มีค่ะพี่น้องค่ะเป็นการตัดขนเป็นที่เรียบร้อย บ่พอคาวค่ะขนแกะลอยขึ้นฟ้าอ้าวตายดีไปอีกค่ะหมาก็คิดวิธีการนั้นออกทันทีค่ะฟ้าวต้อนแกะทั้งเบิดมาแล่นเข้าป่าบักเล็บแมวค่ะพี่น้องค่ะแล้วขนแกะเองก็ลอยขึ้นฟ้าบักยุ่มบักใหญ่ที่นี่ แล้วฝนก็ตกค่ะเพราะน้ำบักเล็บแมวนั่นล่ะพี่น้องเรื่องราวเป็นจังแน่ๆเป็นตาจวดอยู่บ่น้อนิทานกล่อมข่อยสำหรับมื้อนี้ก็ขอลาลงไปสากรโอกาสหน้ามาพ้อเว้าใหม่นิทานกอบสวัสดีจ้า